นะคะมาดูน้ำซุปเราค่ะ หอมอร่อยมาก ชิมแล้วค่ะรสเปิดไฟ ปานกลางนะคะ อุ่นตุ๋นไปเรื่อยๆก่อนค่ะ ใส่ลูกชิ้นหมูอร่อยอร่อยค่ะ เราทำกินเองเราใส่ไปเลยค่ะ เราอยากกินอะไรเราก็ใส่ไปเลยนะคะ รสชาติน้ำซุปเราก็ปรุงตามใจชอบเลยนะคะ ใส่แครอทเพิ่มรสชาติด้วยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเข้าครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้ทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเวียดนามค่ะ นึกอยากกินค่ะ เมื่อเช้านี้รถกับข้าวเขามีเส้นมาเนาะ พอดีหัวไชเท้าไม่ได้ซื้อเมื่อเช้านะคะ ก็เลยใส่แครอทแทนค่ะ เพื่อนๆค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเข้าครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้ทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเวียดนามค่ะ หอมเจียวค่ะ อร่อยอร่อยรสชาติน้ำซุปเราก็ปรุงตามใจชอบเลยนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาต้มเส้นนะคะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนค่ะ คือเส้นก๋วยจั๊บยวน รสชาติอร่อยค่ะ เปิดไฟ ปานกลางนะคะ อุ่นตุ๋นไปเรื่อยๆก่อนค่ะ นึกอยากกินค่ะ เมื่อเช้านี้รถกับข้าวเขามีเส้นมาเนาะ หมูยอนี่คือขาดไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมี เดี๋ยวจะให้ดูเส้นนะคะ นี่ค่ะ นี่ ค่ะ ขอไปต้มเส้นก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอไปต้มเส้นก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ คือเส้น ก๋วยจั๊บยวน มีหมูยอ แล้วก็จะใส่ คนอใส่รสดีนะคะ เพิ่มรสชาติค่ะ หรือก๋วยจั๊บยวนเนาะ ต้มน้ำซุปเรียบร้อยค่ะ มีลูกชิ้นมีหมูชาติอร่อยค่ะ ขอไปต้มเส้นก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ นึกอยากกินค่ะ เมื่อเช้านี้รถกับข้าวเขามีเส้น มาเนาะหรือก๋วยจั๊บยวนเนาะ ต้มน้ำซุปเรียบร้อยค่ะ มีลูกชิ้นมีหมู หมูยอนี่คือขาดไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมี เปิดไฟ ปานกลางนะคะ อุ่นตุ๋นไปเรื่อยๆก่อนค่ะ ค่ะ นึกอยากกินค่ะ เมื่อเช้านี้รถกับข้าวเขามีเส้น มาเนาะ นะคะ มาดูน้ำซุปเราค่ะ หอมอร่อยมาก ชิมแล้วค่ะรส เดี๋ยวเราต้องมาต้มเส้นนะคะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนค่ะ ชาติอร่อยค่ะ รสชาติน้ำซุปเราก็ปรุงตามใจชอบเลยนะคะ เปิดไฟ ปานกลางนะคะ อุ่นตุ๋นไปเรื่อยๆก่อนค่ะ นึกอยากกินค่ะ เมื่อเช้านี้รถกับข้าวเขามีเส้น มาเนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเข้าครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้ทำน้ำซุป ก๋วยเตี๋ยวเวียดนามค่ะ ค่ะ หรือก๋วยจั๊บยวนเนาะ ต้มน้ำซุปเรียบร้อยค่ะ มีลูกชิ้นมีหมูคือเส้น ก๋วยจั๊บยวน ขอไปต้มเส้นก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ชาติอร่อยค่ะ ขอไปต้มเส้นก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ หรือก๋วยจั๊บยวนเนาะ ต้มน้ำซุปเรียบร้อยค่ะ มีลูกชิ้นมีหมู เดี๋ยวเราต้องมาต้มเส้นนะคะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนค่ะ นะคะ มาดูน้ำซุปเราค่ะ หอมอร่อยมาก ชิมแล้วค่ะ รสชาติอร่อยค่ะ คือเส้น ก๋วยจั๊บยวน ใส่แครอท เพิ่มรสชาติด้วยค่ะ นะคะ มาดูน้ำซุปเราค่ะ หอมอร่อยมาก ชิมแล้วค่ะรส พอดีหัวไชเท้าไม่ได้ซื้อเมื่อเช้านะคะ ก็เลยใส่แครอทแทนค่ะ เพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเข้าครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้ทำน้ำซุป ก๋วยเตี๋ยวเวียดนามค่ะ นึกอยากกินค่ะ เมื่อเช้านี้รถกับข้าวเขามีเส้น มาเนาะ หมูยอนี่คือขาดไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมี ใส่แครอท เพิ่มรสชาติด้วยค่ะ นึกอยากกินค่ะ เมื่อเช้านี้รถกับข้าวเขามีเส้น มาเนาะหรือก๋วยจั๊บยวนเนาะ ต้มน้ำซุปเรียบร้อยค่ะ มีลูกชิ้นมีหมูชาติอร่อยค่ะ นะคะมาดูน้ำซุปเราค่ะ หอมอร่อยมาก ชิมแล้วค่ะรส วันนี้หัวไชเท้าไม่ได้ซื้อเมื่อเช้านะคะ ก็เลยใส่แครอทแทนค่ะ นี่คือเส้น ก๋วยจั๊บยวน มีหมูยอ แล้วก็จะใส่ คนอใส่รสดีนะคะ เพิ่มรสชาติค่ะ เดี๋ยวเราต้องมาต้มเส้นนะคะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนค่ะ